สวัสดีครับท่านผู้ชม แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องนักเรียนช่างตัดผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่จะมาแนะนำนะครับเทคนิคการเก็บขอบผมนะครับหลังจากที่เราขึ้นทรงด้วยฟันรองนะครับเป็นเทคนิคง่ายๆสไตล์ช่างดิษฐ์นะครับก็ลองเข้าไปติดตามชมกันดูนะครับ
อันนี้หลังจากที่ขึ้นทรงด้วยฟันรองนะครับ เราจะมา เก็บขอบผมกันนะครับที่มันเป็นขอบ นะครับ อันนี้ก็ลองติดตามชมดูก็แล้วกันนะครับ เนี่ย ให้เอียง 45 องศานะครับ เราจะไม่ตั้งตรงอย่างนี้นะครับ จะเอียงเพื่อที่จะให้มันกินได้สม่ำเสมอนะครับ มันจะได้ไม่สูงต่ำนะครับ มันจะได้เป็นขอบผมที่ดูแลกลมกลืนนะครับ
และที่สำคัญนะครับเวลาผมใช้หวีตัดขึ้นมาแต่ละช่อแต่ละแถวนะครับผมจะไม่ได้กดหวีเข้าไปลึกนะครับผมจะตั้งหวีขนานกับขอบผมแล้วเล็มปลายผมลงไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆตัดค่อยๆเล็มไปจะไม่ตัดทีเดียวสั้นนะครับ
นะฮะสังเกตดูว่า เวลาเรา เอียงหวี 45 องศานะครับ มันก็จะกินเท่ากันนะครับ แต่ถ้าเราตั้งตรงอย่างนี้นะครับ โอกาสที่มันจะกินเป็นแนวตรงก็ สูงนะครับ ฉะนั้นเราควรที่จะเอียงนะครับ แล้วก็ไล่เป็นแถวๆไป ยกลอยๆนะครับ แล้วก็กินแค่เผินๆ ตรงไหนที่มันยังดู เป็นขอบอยู่เราก็ยกขึ้นลอยๆ แล้วก็เล็มปลายผมลงไป มันก็จะดูเท่ากันนะครับ ดูกลมกลืนนะครับ ดูไม่เป็นขอบ ด้านหลังใบหูก็เหมือนกันนะครับ เวลาเราเก็บขอบมันจะง่ายกว่าเก็บขอบผมนะครับ ถ้าเราเก็บขอบผมด้านบน เพราะว่าการที่เรายกหวีนะครับ วางหวีมันจะถนัดกว่า นะฮะยกลอยๆแล้วก็เล็มปลายผมลงไปเรื่อยๆ นะครับมันก็จะดูกลมกลืนนะครับ ดูไม่เป็นขอบ นะครับ แต่ถ้าเราดูแล้วว่ามันยังไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ เราก็ไล่วนกลับไปอีกรอบหนึ่ง เป็นการเช็ครายละเอียดไปในตัวด้วยนะครับ
ก็อยากจะแนะนำน้องๆนะครับให้สังเกตดูนะครับเวลาผมใช้หวีนะครับตัดแต่ละแถวนะครับสังเกตดูว่าผมจะไม่ได้กดหรือว่าจะไม่ได้ ตัดมากนะครับผมจะเล็มปลายผมลงไปเรื่อยๆนะฮะค่อยๆไล่ค่อยๆแต่งค่อยๆเล็มไปเพื่อให้มันเกิดความกลมกลืนนะครับไม่ให้มันเป็นคลื่นนะครับถ้าเรากดไม่สม่ำเสมอนะครับมันก็จะดูเป็นคลื่นฉะนั้นเวลาเราวางหวีนะครับเราควรที่จะให้น้ำหนักมันใกล้เคียงกันหรือว่าเท่ากันที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้ดูกลมกลืนแล้วก็ดูสวยงามนะครับ
ค่อยๆไล่ยกลอยๆเล็มเขินๆไปนะครับ มันก็จะ ดูเนียนดูกลมกลืน นะครับหลังจากที่เราเก็บขอบผมนะครับด้วยหวีใหญ่นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สำหรับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับ ก็ลองนำแนวทางนี้ไปเป็นแนวทางในการฝึกกันดู นะครับ อันนี้เราจะทำให้ดูเฉพาะการเก็บขอบผมนะครับ ว่าเก็บยังไงให้มันดู เนียนดูกลมกลืน ดูไม่เป็นขอบไม่เป็นคลื่นนะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนักเรียนช่างตัดผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ